ในเดือนมิถุนายนจะมีวันสำคัญและเทศกาลทั้งที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วก็อาจจะยังไม่รู้จักหรือว่าแปลกๆอีกมากมายค่ะ อย่างเช่นวันกอดแมวแห่งชาติ วันชีสแห่งชาติ และแน่นอนเมื่อเดือนมิถุนายนก็คือการฉลองให้กับความหลากหลายทางเพศ รวมถึงรสนิยมทางเพศหรือว่า Pride Month นั่นเองค่ะ แต่ในวันนี้ช็อกกับน้องอุ๋ยจะขอเลือกเทศกาลและวันสำคัญในเดือนมิถุนายนที่น่าสนใจทั่วโลกมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องอุ๋ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน
สำหรับวันแรกคือวันอะไรคะในเดือนมิถุนายน
สำหรับวันแรกนะคะ ขอเปิดประเดิมมาด้วยวันที่ใครๆหลายคนคิดถึงก็ต้องอร่อยหลายคนชอบมากเลยนั่นก็คือชีสนั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งวันที่อุ๋ยจะหยิบยกมาวันแรกนะคะ ก็คือ National Cheese Day นะชีสแห่งชาติเนี่ยจะตรงกับวันที่ 4 มิถุนายนของทุกปีนะคะ
อืม
โดยต้นกำเนิดของวันนี้นะคะ มาจากเมืองมอนโรรัฐวิสคอนซินนะคะ ของประเทศสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ปีคศ 1914 เลย คือใจความหลักๆอะนะคะ ที่เขาจัดให้มันมีงานนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะเฉลิมฉลองให้กับพวก cheese lover ค่ะ
อืม
ที่แบบส่วนใหญ่ก็รู้ว่าเป็นชาวอเมริกันนะเนาะที่ชอบกินชีสกันมากๆ แล้วก็อีกแง่หนึ่งนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเขาตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางการกระตุ้นการท่องเที่ยวของเมืองนี้ด้วยนะคะ เมืองมอนโร
อืม
เพราะว่าเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเมืองมอนโรเนี่ยนะคะเขาได้รับขนานนามว่าเป็น Gateway to Cheese Country เลยหรืออีกชื่อหนึ่งของเขาอะนะคะ
อืม
ที่เขาเรียกเล่นๆกันก็คือเป็น Swiss Cheese Capital of the USA นั่นเอง
ว้าว
เมืองมอนโรนี่นะคะเขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องการทำชีสเลย โดยเฉพาะชีสแบบ traditional นะคะ
ค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกว่าชีสสไตล์สวิสเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่ขึ้นชื่อมากของเมืองนี้นะคะ
อืม
ถ้าใครดูการ์ตูนบ่อยๆนะก็จะได้เจอตัวชีสตัวนี้เหมือนกัน
อืม
ก็คือจะเป็นสีเหลืองๆแล้วมีรูๆ
อืมอืม
ไอเนี่ยแหละค่ะ ก็คือสวิสชีสนั่นเอง ซึ่งจริงๆเนี่ยที่เมืองมอนโรนะคะ ที่เขาเนี่ยโด่งดังเรื่องชีสมาก จนมีการตั้งเป็นวัน National Cheese Day เนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเมืองนี้นะคะ เป็นเมืองที่ มีการผลิตชีสอย่างยาวนานมาตั้งแต่ปี 1850 เลย
อืม
ก็คือหลังจากที่มีชาวยุโรปนะคะ
ว้าว
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเยอรมัน นอร์เวย์ แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาได้อพยพมาตั้งรกรากใหม่ที่นี่นะคะ
อืม
แล้วก็นำพาไม่ใช่แค่เฉพาะเมืองมอนโรเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเขาได้พาทั้งรัฐวิสคอนซินเนี่ยให้กลายเป็นแหล่งผลิตชีสที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่เมืองมอนโรเนี่ยเขาบอกว่ายังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับชีสที่ใหญ่ที่สุดในของสหรัฐด้วยนะคะไงก็แวะไปชมกันได้
อืม
เมื่อเราพูดถึงวันชีสแห่งชาติแล้วแน่นอนค่ะตามคอนเซปต์เราก็จะไม่พูดถึงประวัติศาสตร์ของตัวชีสไม่ได้
อืม
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าชีสเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำมาจากนมเนาะแต่ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆมันอ่ะมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานมากมากกว่า 5,000 ปีเลยทีเดียวเพราะเขาบอกว่าในอดีตอะนะคะบอกคนในอดีตเนี่ยเขาจะเอานมอะค่ะใส่กระเพาะสัตว์ซึ่งสมัยนั้นก็คือมนุษย์เขาก็จะมักเอาไว้ใช้พวกกระเพาะสัตว์เอาไว้แบบตักน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคราวนี้เนี่ยพอเขาตักนมปุ๊บเขาก็ทิ้งไว้ระยะหนึ่งอะเนาะ
อืม อืม
พอทิ้งไว้ระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่านมอ่ะมันเริ่มจับตัวเป็นก้อนเป็นริมๆนิ่มๆซึ่งแน่นอนค่ะในกระเพาะวัวนะคะก็มันก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ช่วยสามารถทำให้ตัวนมเนี่ยเกาะกันได้พอชิมดูปุ๊บว่าเฮ้ยมันรสชาติโอเคนะ
อืม ดี
ซึ่งอันเนี้ยค่ะเขาบอกว่ามันเป็นคล้ายๆเหมือนจุดกำเนิดของการผลิตชีสในยุคแรกๆเลยแต่เขาบอกว่าชีสที่เรากินกันในปัจจุบันนะคะอันเนี้ยเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมีผลพวงมาจากในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะเพราะว่าชีสส่วนใหญ่อะมันได้กลายมาเป็นสินค้าที่ผลิตจากโรงงานมากกว่าที่จะเป็นสินค้าที่ผลิตจากผู้ผลิตรายย่อยอะค่ะก็ถ้าใครเป็น cheese lover นะคะก็อย่าลืมจริงๆงานในวัน National Cheese Day นะคะจริงๆเขามีกิจกรรมอะไรหลายอย่างซึ่งแต่ในเมืองไทยก็ไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าใครได้มีโอกาสเดินทางไปอเมริกานะคะก็รับรองค่ะว่าจะต้องได้ฟินแน่ๆกับเรื่องของการกินชีสอย่างหนำใจเลย
อืม ค่ะก็จบไปแล้วสำหรับวันที่ 4 มิถุนายนนะคะวัน National Cheese Day วันต่อไปล่ะคะน้องอุ๋ยมีวันอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างคะ
โอ้ยเมื่อกี้อยู่กับความอร็ดอร่อยความสนุกสนานนะคะอีกวันหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์สำคัญแล้วกันแต่ว่าอันนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ซีเรียสแล้วก็เรียกว่าเป็นบทเรียนของมวลมนุษยชาติอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะก็คือวัน
อืม ใช่
D-Day นั่นเอง
อืม
วัน D-Day นะคะตรงกับวันที่ 6 มิถุนายนปี 1944 นะคะหรือว่าพศ 2487 นั่นเองถามว่าวัน D-Day อันเนี้ยเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรอะนะคะซึ่งถ้าใครเป็นแฟนตัวยงของประวัติศาสตร์โลกสงครามโดยเฉพาะสงครามโลกอะนะคะทุกคนก็จะรู้จักวัน D-Day เป็นอย่างดีนะคะก็คือวัน D-Day เนี่ยเป็นวันที่กองกำลังสัมพันธมิตรนะคะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเปิดฉากปฏิบัติการโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกครั้งใหญ่ที่สุดนะคะเน้นว่าใหญ่ที่สุดนะคะในประวัติศาสตร์โลกซึ่งในการปฏิบัติการครั้งนั้นเนี่ยเขาตั้งชื่อรหัสไว้ว่าเป็นปฏิบัติการ Overlord นะคะ
อืม
ซึ่งไอ้ปฏิบัติการ Overlord เนี่ยก็คือเกิดขึ้นที่หาดนอร์มังดีประเทศฝรั่งเศสนะคะเป้าหมายหลักๆเลยของปฏิบัติการ Overlord เนี่ยก็คือเขาเนี่ยต้องการที่จะยึดคืนฝรั่งเศสค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยถูกนาซียึดครองนะคะ แล้วเขาบอกว่าปฏิบัติการนี้ที่บอกว่าใหญ่แล้วก็ค่อนข้างเป็นบทเรียนที่สำคัญของสงครามโลกอย่างหนึ่งเหมือนกันก็เพราะว่า
อืม
ในวันแรกที่มีการทำปฏิบัติการนี้ค่ะมีทหารนะคะบาดเจ็บไปมากกว่า 4,000 กว่านายเลยแล้วก็ หลังจากการทำปฏิบัติการเนี่ยไม่ถึงปีเนี่ยกองทัพนาซีเองเนี่ยก็พ่ายแพ้อย่างราบคาบเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเรียกว่าเป็น turning point สำคัญแล้วกันที่ทำให้สงครามโลกนะคะสิ้นสุดในตอนนั้นนะคะยุทธการเผด็จศึกนาซีครั้งนี้เนี่ย
อืม
มันไม่ได้ทำในระยะเวลาสั้นๆนะคะกว่าเขาจะวางแผนกันได้เนี่ยเรียกว่าวางแผนกันเป็นปีๆเลยจริงๆอ่ะฝ่ายสัมพันธมิตรน่ะก็คือคิดแล้วว่าแบบจะทำยังไงเพื่อที่จะ
อืม อืม
เผด็จศึกนาซีได้เพราะว่าจริงๆตอนนั้นน่ะกองทัพนาซีเนี่ยแข็งแกร่งมาก
อืม
ใช่จนกระทั่งแบบมันมีการประชุมกันที่ลอนดอนนะคะครั้งหนึ่งโดยที่เหล่านายทหารเสนาธิการของฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยนำโดยนะคะชื่อบุคคลสำคัญเลยก็คือพลโทเฟเดริกมอร์แกนนะคะเขามีการหารือกันว่าเราเนี่ยจะต้องทะลวงเข้าไปในส่วนแนวของกำแพงแอตแลนติกนะคะซึ่งต้องอธิบายก่อนว่าไอ้ตัวกำแพงแอตแลนติกอะค่ะถ้าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นป้อมปราการสำคัญนะคะที่สุดแล้วก็แข็งแกร่งมากๆของฝ่ายเยอรมันเลยแต่คราวนี้ปัญหามันก็คือถ้าจะยกพลเนี่ยขึ้นไปตีป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดย่อมไม่ใช่ไอเดียที่ดีแน่นอนคุณมอร์แกนแล้วก็คณะเสนาธิการทหารทั้งหลายเนี่ยจึงตัดสินใจว่า
อืม อืม ใช่
งั้นเราจะไม่โจมตีตรงจุดที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วเราจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือฝั่งของหาดนอร์มังดี
อืม ค่ะ
ซึ่งฝั่งหาดนอร์มันดีเนี่ยก็ค่อนข้างจะอยู่ไกลจากเยอรมันนะคะซึ่งแน่นอนค่ะพอมันอยู่ไกลก็คือคิดได้ว่า
อืม
ทางฝั่งเยอรมันเนี่ยก็ไม่ได้มีการป้องกันอย่างหนาแน่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนการแรกที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็คือเขาเนี่ยต้องการที่จะยกพลขึ้นบกตรงนี้แหละค่ะเพื่อในที่สุดนะคะเขาก็สามารถทำได้จริงๆแต่กว่าจะทำได้จริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม อืม
การปฏิบัติการจริงๆอ่ะเขาต้องการที่จะปฏิบัติการในวันที่5มิถุนายน
อืม
1944ใช่ไหมคะแต่เหตุการณ์อันเนี้ยเกิดขึ้นในวันที่6มิถุนายน 1944เพราะว่าพอมันถึงวันจริงอะค่ะปรากฏว่าฟ้าฝนไม่ได้เป็นใจ
อืม อืม อืม
เอาเข้าจริงพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ยแผนการก็เลยต้องล่าช้าไปอีกประมาณ24ชั่วโมงก็เลยกลายเป็นวันที่6มิถุนายนแทนคือมันอาจจะเกิดในระยะสั้นก็จริงอะแต่การวางแผนมันค่อนข้างยาวนานและมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่เป็นบทเรียนสำคัญของมวลมนุษยชาติอีกวันหนึ่งเหมือนกันในเดือนมิถุนายน
ใช่ อืม อืม อืม
พี่จำได้ว่าเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ฝรั่งเศสเขาจัดงานใหญ่มาก แล้วก็ถือว่าเป็นการรำลึกถึงบทเรียนสำคัญในการทำสงครามระหว่างประเทศเนาะแล้วก็มีความร่วมมือหลายของหลายๆประเทศอยู่ในเหตุการณ์นั้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ไปยุโรปในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะคะก็จะได้เห็นบรรยากาศของการรำลึกถึงวันดีเดย์หรือว่าวันยกพลขึ้นบกที่หาดนอร์มังดีนั่นเอง
ค่ะ อืม ใช่
พี่ขอไปต่อเลยค่ะที่วันที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโลกของเราเหมือนกันแต่อันนี้เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม
ก็คือวันมหาสมุทรโลกหรือว่า World Ocean Day นั่นเอง
ค่ะ
World Ocean Day เนี่ยจะตรงกับวันที่ 8 มิถุนายนของทุกปีค่ะ จากชื่อก็น่าจะพอเดากันออกนะคะ ว่าก็เป็นไปเพื่อรณรงค์เรื่องรักษาสิ่งแวดล้อมทางทะเลนั่นเองค่ะ
อืม
เพราะว่าทะเลหรือว่ามหาสมุทรเนี่ยถือว่ามีความสำคัญต่อโลกของเรามาก ไม่ใช่แค่เฉพาะกับคนเราอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าทุกๆอย่างเลย ทีนี้ที่มาที่ไปของวันมหาสมุทรโลกเนี่ยก็คือทางสหประชาชาติเจ้าเดิมนะคะ ทาง UN ค่ะ ได้กำหนดขึ้นมาเมื่อปี 2551 นี้เองค่ะ จริงๆแล้วแนวคิดที่จะให้ทั่วโลกเนี่ยหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องมหาสมุทรก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเขาจะขับเคลื่อนโดยองค์กรภาคประชาสังคมหรือว่า
อืม
NGO มากกว่า ในปีนี้นะคะเขาก็จะมีการกำหนดในแต่ละปีนะคะเขาก็จะมีการกำหนดธีมเกี่ยวกับการอนุรักษ์มหาสมุทรด้วย ของสหประชาชาติในปีนี้เนี่ยใช้คำว่า Awaken New Depth ค่ะ หรือในภาษาไทยใช้คำว่าปลุกกระแสแก้วิกฤตมหาสมุทรนั่นเองก็คือแก้ไขปัญหาในเชิงลึกไปเลย
อืม
รวมไปถึงพยายามที่จะคิดแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมของมหาสมุทรที่เกิดขึ้นในทุกระดับความลึกเลยค่ะ แล้วก็เน้นด้วยนะคะว่าทุกภาคส่วนของสังคมสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านคนธรรมดาอย่างเรา คนในท้องถิ่นที่อยู่ติดกับมหาสมุทรหรือว่าทะเล รวมไปถึงนักวิทยาศาสตร์ ผู้ประกอบการแล้วก็รัฐบาลค่ะ
เขาบอกกันว่าจริงๆแล้วว่าอวกาศอะมนุษย์อะก็มีการค้นพบกันไปเยอะแล้วแต่ว่าในมหาสมุทรอะ เราเขาเรียกว่าเราไปวิจัยและค้นสำรวจกันอะถือว่ายังเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ยังน้อยอยู่อะเนาะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอะค่ะว่าการอนุรักษ์มหาสมุทรเนี่ยจึงเป็นที่สำคัญสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเราก็ไม่รู้จริงๆว่าข้างในใต้ท้องทะเลนั้นยังมีอะไรอีกมากแต่ที่เรารู้แน่ๆก็คือมีทรัพยากรธรรมชาติค่อนข้างเยอะแล้วก็ความ diversity ของ มหาสมุทรเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่สำคัญต่อเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมองค์รวมเนาะของทั้งทั่วโลกเลย
มีอยู่อีกหนึ่งวันค่ะที่พูดถึงเรื่องสิทธิแล้วก็ความเท่าเทียมไม่น้อยไปกว่าประเด็น Pride Month เลย คือวัน Juneteenth นั่นเองค่ะ หรือตรงกับวันที่ 19 มิถุนายนนะคะ วัน Juneteenth เนี่ยเพิ่งได้รับการสถาปนาให้เป็นวันหยุดราชการของชาวอเมริกันเมื่อปี 2564 ไม่นานมานี้เองค่ะน้องอุ๋ย
อืม อืม อืม
สาเหตุที่วันนี้มีความสำคัญนะคะ ก็คือเป็นวันที่กำหนดขึ้นเพื่อรำลึกถึงการประกาศอิสรภาพของทาสผิวดำ รวมถึงการสิ้นสุดของการค้าทาสในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าวันจูนทีนเป็นวันที่เน้นเรื่องสิทธิและความเท่าเทียมมากๆเลยค่ะ ย้อนไปที่เรื่องการค้าทาสในอเมริกาหรือว่าทั่วโลกนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะ แล้วก็ที่มาที่ไปของวันนี้เนี่ยขอเริ่มที่ชื่อของเขาก่อน วันจูนทีนก็มาจากการสนธิคำสองคำเข้าไปด้วยกันนะคะ ก็คือจูนซึ่งหมายถึงเดือนมิถุนายน แล้วก็ 19 ซึ่งหมายถึงวันที่ 19 นั่นเองค่ะ
อืม
ที่เขาเลือกวันนี้ขึ้นมารำลึกถึงการประกาศอิสรภาพของทาสผิวดำในสหรัฐนะคะ ก็เป็นเพราะว่ามันมีเหตุการณ์เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2408 ค่ะ ถือว่าเป็นวันประกาศเลิกทาสในรัฐเท็กซัส ซึ่งทาสที่เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันในรัฐเท็กซัสเนี่ย เขาได้ประกาศออกมาว่าพวกเขาได้รับอิสรภาพแล้ว เป็นเหตุการณ์หลังจากที่กองทัพของรัฐทางตอนเหนือของสหรัฐเนี่ยรบชนะรัฐฝ่ายใต้นะคะ การรบราหรือว่าการต่อสู้เพื่อที่จะนำไปสู่การปลดปล่อยทาสครั้งนั้นเนี่ยใช้เวลาถึง 2 ปีค่ะ แม้ว่าประธานาธิบดีลินคอล์นจะประกาศเลิกทาสไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แต่ว่าทางรัฐทางตอนใต้เนี่ยไม่ยอม เพราะว่าต้องการใช้แรงงานในอุตสาหกรรมอยู่ต่อไป ก็เลยสู้กันอยู่นานค่ะ ฉะนั้นการประกาศอิสรภาพของทาสที่รัฐเท็กซัส จึงถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสู่การเลิกทาสในอเมริกาอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะ วันจูนทีนเนี่ยก็เลยกลายมาเป็นวันหยุดในรัฐเท็กซัสมานานแล้วนะคะ แต่ก็เพิ่งจะทยอยเป็นวันหยุดในรัฐอื่นๆ และในที่สุดค่ะ ประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนเขาก็ได้ประกาศให้เป็นวันหยุดแห่งชาติไปซะเลย เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสตระหนักถึงความสำคัญของวันนี้ ที่มีความสำคัญต่อประชาชนแล้วก็สิทธิของชาวอเมริกันทั้งประเทศไปเลยค่ะ
ก็ถือว่าการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการยกเลิกการค้าทาสในตอนนั้นก็เป็นจุด กำเนิดที่ทำให้เริ่มมีการ concern อะถึงเรื่องของสิทธิได้มากขึ้น
สิทธิ อันนั้นก็เป็นส่วนของการเลิกทาสแล้วก็เรื่องการเรียกร้องสิทธิของคนที่มีความแตกต่างในสหรัฐอเมริกานะคะ
เลิกทาส
วันต่อไปล่ะคะน้องอุ๋ยน้องอุ๋ยมีวันอะไรมานำเสนออีกคะ
มาพูดในแง่ของเราไม่ละเมิดสิทธิ์ใคร
อืม
เราก็จะจิตใจสงบเอ๊ะพยายามโยงมาวันถัดมานะคะ
อ่า
วันที่อุ๋ยจะหยิบยกมาต่อไปนะคะ ก็คือ International Day of Yoga นั่นก็คือวันโยคะสากลนั่นเอง
โยคะเนี่ย ค่ะ
วันโยคะสากลนะคะ เห็นแบบนี้นะคะ เรียกว่าเป็นวันที่องค์การสหประชาชาตินะคะ มีการบรรจุไว้เลยว่าให้โยคะเนี่ยเขามีวันโยคะสากล ซึ่งก็จะตรงกับวันที่ 21 มิถุนายนของทุกปีนะคะ
อืม
โดยจุดกำเนิดนะคะ ก็มาจากนายกรัฐมนตรีอินเดียนะคะ นายนเรนทราโมดีนะคะ เขาก็จะขอให้ตั้งวันโยคะสากลนะคะ เพราะว่าตัวทางอินเดียเองเนี่ยเขาต้องการที่จะเผยแพร่ศาสตร์โยคะ ซึ่งก็มีมานาน แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่ามีการเล่นกันทั่วโลกเลยทุกคนสามารถใช้โยคะในการทำให้จิตใจสงบรวมถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ
ใช่ ออกกำลังกาย
คราวนี้เหตุผลสำคัญที่เขาเลือกเอาวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ เป็นวันโยคะสากล นั่นก็เป็นเพราะว่าวันดังกล่าวเนี่ยตรงกับวัน คริสมายันนะคะ ซึ่งเป็นวันที่กลางวันยาวนานที่สุดในรอบปีนะคะ
อืมอืม
แล้วก็นับเป็นวันเริ่มต้นของฤดูร้อนของประเทศทางซีกโลกเหนือ และเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศในซีกโลกใต้
อืม
ก็พูดง่ายๆก็คือถือว่าเป็นวันดีตามหลักศาสนาฮินดู แล้วก็ เป็นวันเริ่มต้นของเทศกาลมงคลของทางอินเดียนั่นเอง
อืม
ในปีนี้นะคะ 2024 เนี่ย ทาง UN นะคะ ก็ได้กำหนดธีมค่ะสำหรับ International Day of Yoga นะคะ นั่นก็คือ Yoga for Self and Society นะคะ ที่บอกว่า Yoga for Self and Society มันคือยังไง ก็คือเขามองว่าโยคะนะคะ เป็นตัวแทนของการหลอมรวมระหว่างจิตใจและร่างกายของเรา นอกจากนี้นะคะ โยคะนะคะ จะช่วยสร้างสมดุลระหว่างความคิดแล้วก็การกระทำของเราด้วย
อืม อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะทำให้เรานะคะ เกิดการผสมผสาน ก็คือเหมือนเอาคล้ายๆเหมือนการให้ทำให้ทั้งร่างกายเราจิตใจเรารวมถึงจิตวิญญาณเราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกัน
อืม อืม
แล้วพอเราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันใช่ไหมคะ มันเกิดความ harmony ภายในใจปุ๊บ
อืม
power มันจะเกิดค่ะ พลังเราจะมีพลังในตัว ซึ่งพลังตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนตัวเราไปในสู่ทางที่ดีถูกไหมคะ และเมื่อตัวเรามีพลังที่จะขับเคลื่อนตัวเราสู่ทางที่ดี เราก็จะสามารถขับเคลื่อนสิ่งดีๆในสังคมต่อไปได้
ได้
นี่ก็คือคอนเซ็ปต์คร่าวๆของธีมในปีนี้ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงประโยชน์ของโยคะ ขอไม่ให้หลุดคอนเซ็ปต์ก็คือประวัติของโยคะคร่าวๆย้อนประวัติไปดูประวัติคร่าวๆก่อน
ย้อนไปดูประวัติศาสตร์
ก็คือโยคะนะคะ มีต้นกำเนิดมาจากอินเดีย ซึ่งอันเนี้ยก็คือมีอายุกว่า 5,000 กว่าปีเลย
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าหลักฐานที่ปรากฏชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโยคะเนี่ยก็น่าจะเป็นเขาบอกว่ามีการค้นพบหลักฐานนะคะ ไม้แกะสลักแล้วก็ศิลปะรูปปั้นที่แสดงถึงการฝึกโยคะนะคะ ในหุบเขาอินดัสนะคะ
อืม
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกก็มีนักปราชญ์ชาวฮินดูนะคะ ก็ได้พยายามนำองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมารวบรวมไว้แล้วก็ทำเป็นแนวปฏิบัตินะคะ เพื่อให้เกิดการฝึกทำเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นคัมภีร์อะสำหรับ
อืม
ฝึกโยคะกลับมาที่ตัวประโยชน์ของทางโยคะอะนะคะ เหมือนที่ได้พูดเกริ่นๆไว้แล้ว อย่างที่บอกว่าโยคะไม่ใช่การออกกำลังกาย แต่เป็นเหมือนเรื่องการฝึกสมาธิไปด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็มีการวิจัยทางการแพทย์นะคะ เขาก็พยายาม list มานะคะ ก็หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ 5-6 ข้อ ซึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ฟังฟังจริงๆ มันอาจจะมีเยอะกว่านั้นก็ได้
อืม
แต่ว่าประโยชน์ของโยคะนะคะ เขาบอกอย่างแรกเลยอ่ะ จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดซึ่งอีกอันนึงที่โยคะช่วยได้ก็คือเรื่องของการกระตุ้นการทำงานของสมอง
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าการทำโยคะก็คือเป็นทั้งการเคลื่อนไหวร่างกายบวกกับการฝึกสมาธิไปด้วย
โอ้
เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงการทำโยคะเขาบอกว่ามันจะทำให้เกิดคลื่นอัลฟาขึ้นนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ตัวคลื่นอัลฟาในอันเนี้ยที่มันออกมาเนี่ย มันจะช่วยลดความเครียด แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเนี่ย เขาบอกว่าอันเนี้ยก็จะช่วยได้เหมือนกัน ถ้าหากมองผิวเผินเนี่ย ก็อาจจะมองได้ว่าโยคะเนี่ยเป็น เป็นศาสตร์ที่เขาเรียกว่าอาจจะต้องเป็นศาสตร์ที่เอ๊ะอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่เห็นน่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับมิติของสังคมเลยแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าการที่ UN เนี่ยพยายามรับรองโยคะอันเนี้ยค่ะก็สะท้อนให้เห็นด้วยว่าโยคะเองก็มีผลดีในเชิงมิติของทางสังคมด้วย
พี่เห็นด้วยกับน้องอุ๋ยมากๆเลยนะคะ ที่บอกว่าสหประชาชาติเนี่ยเขารับรองวันโยคะสากลแล้ว แปลว่าโยคะต้องมีดีจริงๆ ว่าเป็นวันที่น่าสนใจมากๆนะคะ ถ้าใครไปที่อินเดียหรือว่าไปอยู่ตรงไหนก็ตามของโลก หรือว่าคุณเป็นคนที่เล่นโยคะนะคะ
อืม
21 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันของคุณค่ะ
อืม
มาถึงเทศกาลสุดท้ายของพอดแคสต์นี้ละกันที่เราอยากจะเอามานำเสนอนะคะ
อ่า
เทศกาลอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วพอฟังน้องอุ๋ยก็มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นิดๆกับวันโยคะ
จิตวิญญาณ
สากลด้วยนะ อันนี้เนี่ยส่วนตัวเป็นเทศกาลที่เราสนใจ เพราะว่ามันเคยถูกเอามาตั้งชื่อเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องนึงค่ะ
อืม
ก็คือเทศกาลมิดซอมมานั่นเองค่ะ
อืม
มิดซอมมานะคะ เป็นเทศกาลของชาวสแกนดิเนเวียค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ขอให้ทุกคนลืมไปว่ามิดซอมมาเนี่ยเป็นชื่อของหนังสยองขวัญไปก่อน ขอเล่าข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็ที่มาที่ไปของงานนี้ ที่จริงแล้วค่ะ เทศกาลมิดซอมมาเป็นการฉลองให้กับฤดูร้อนของประเทศที่นานๆทีเขาจะมีฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะ เพราะด้วยความที่อยู่ในภูมิอากาศหนาวเย็นค่ะ พออากาศเริ่มอุ่นเขาก็เลยออกมาพบเจอกัน แล้วก็จัดเทศกาลเพื่อที่จะให้คนหนุ่มสาวได้พบกันนั่นเองค่ะ
อืม
เทศกาลมิดซอมมาเนี่ยถือว่าจัดขึ้นเพื่อฉลองให้กับเทพธิดาหน้าร้อนท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านก็จะดลบันดาลให้พืชผลเนี่ยอุดมสมบูรณ์ ฉลองกันมาหลายร้อยปีแล้ว จากนั้นพอศาสนาคริสต์เข้าไปเผยแพร่ที่สวีเดน เทศกาลนี้ก็ถูกผสมรวมไปกับเรื่องความเชื่อทางศาสนาด้วยค่ะ สำหรับปัจจุบันนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันรวมญาติของชาวสแกนดิเนเวีย แล้วก็จะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนมิถุนายนค่ะ ส่วนมากก็จะตรงกับวันที่ยาวนานที่สุด วันครีสมายันค่ะ ก็คือวันที่กลางวันยาวนานที่สุดของปีนั่นเอง เหมือนกับวันโยคะสากลเลยค่ะ
อืม
วิธีการเฉลิมฉลองของเทศกาลมิดซอมมานะคะ นอกจากเขาจะออกมาพบกันแล้วก็ทานอาหารร่วมกันแล้วเนี่ย เขาก็จะมีพิธีกรรมอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ก็คือการตั้งเสาสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์ คล้ายๆกับเสาเมโพลของยุโรปนะคะ
อืม
ที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสุขแล้วก็ความครื้นเครง
อืม
เสานี้เนี่ยจะประดับประดาไปด้วยใบไม้ ดอกไม้ แล้วก็ริบบิ้น เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์
อืม
แล้วก็การมีสีสันของหน้าร้อนค่ะ และก็มีธรรมเนียมโบราณที่ชายหญิงวัยรุ่นเขานิยมทำกันในช่วงนี้นะคะ ก็คือการเก็บรวบรวมดอกไม้ให้ได้7ชนิด เสร็จแล้วก็เอาไปซ่อนไว้ใต้หมอนค่ะ
อืม
พอหลับไปก็จะได้พบหน้ากับคนรักของเรามาปรากฏในความฝันค่ะ ถ้าใครสนใจก็ไปลองทำดูได้นะคะ เผื่อเจอคู่ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนค่ะ
อืม
ในบางที่เนี่ยอาจจะมีการก่อกองไฟแล้วก็เต้นกันไปรอบๆนะคะ คนไทยเราเนี่ยดูหนังผีบ่อยๆก็อาจจะนึกว่ามีการบูชายัญ
อืม
แต่จริงๆแล้วมันคือวิธีการไล่สิ่งชั่วร้ายในความเชื่อของชาวยุโรปเท่านั้นเองค่ะ เทศกาล Midsommar จึงมีแต่ความหวังดีแล้วก็ความสนุกสนานของคนในชุมชนค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือวันสำคัญและเทศกาลในเดือนมิถุนายนที่ The Intelligence Podcast คัดเลือกมาแลกเปลี่ยนและเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันค่ะเผื่อปีหน้านะคะในเดือนมิถุนายนคุณผู้ฟังเดินทางไปที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นสแกนดิเนเวีย อินเดีย หรือว่าอยู่ในประเทศไทย หรือว่าไปเที่ยวที่สหรัฐอเมริกาพอดีก็อาจจะได้เข้าร่วมวัน Cheese Day นะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจทุกวันเลยค่ะ หากคุณผู้ฟังมีวันไหนที่อยากจะแชร์ หรือว่ามีประเด็นอะไรที่อยากจะพูดคุยกับ The Intelligence ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ช็อกกับน้องอุ๋ยก็ต้องขอขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ